ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ท่านประธานจัดงาน คณะกรรมการจัดงาน ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดเลาะมะ อาจารย์อุสมานมังประเสริฐคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดม่านาฟิอุ้ลอิสลาม ท่านอาจารย์สมัยเจริญช่าง ประธานฝ่ายประสานงานมัสยิดของคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร ท่านอิหม่ามอะห์มัด ขามเทศทอง เลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดเสน่หา ท่านอิหม่ามมูบีนอรุณภูลทรัพย์ ท่านอาจารย์ไฟซอลดีวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนมัจลิซุสดีนี ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกๆท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ จากที่ได้ ฟังรายงานของท่านประธานจัดงาน ก็ทำให้ทราบว่า มัสยิดม่านาฟิอุ้ลอิสลาม คลองกระจะแห่งนี้ ได้สร้างขึ้น มาเป็นเวลาช้านาน หนึ่งร้อยสี่สิบหกปีมาแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า ชุมชนแห่งนี้ ก็เป็นชุมชนที่ เก่าแก่แห่งหนึ่งของพี่น้องมุสลิม ในกรุงเทพมหานคร นะครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีบรรพชนที่ได้ร่วมกันเสียสละ อุทิศที่ดิน สร้างมัสยิด สร้างโรงเรียน และได้สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือเป็นเนียมัต อันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ประทานให้แก่พี่น้องมุสลิม ในชุมชนแห่งนี้และในทุกแห่ง นะครับใน กรุงเทพมหานครและในประเทศไทย ที่ให้ศาสนาอิสลามนั้น ได้อย่างรากลึก และมีความเป็นมาที่คู่กันกับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับตั้งแต่อดีตสมัย ยุคสุโขทัยเรื่อยมากรุงศรีอยุธยา และก็มาถึง รัตนโกสินทร์นะครับถือว่าอิสลามของเรานั้นก็มีมาพร้อมกันกับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเอง สิ่งที่ ข้าผมอยากจะฝากไว้กับคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดม่านาฟิอุ้ลอิสลาม นะครับในวันนี้ อยู่ประการหนึ่งก็คือ เรื่องของที่ดินวะกัฟ เพราะว่าในวันนี้วัตถุประสงค์การจัดงานอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อจะนำรายได้จากการจัดงานนี้ ไป ถมกุโบร์ให้สูงขึ้น ก็เนื่องมาจากว่ากุโบร์ของเรานั้น คับแคบลง เนื่องจากได้ใช้ ฝังศพของพี่น้องมุสลิมมาเป็นเวลานาน นะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการ พัฒนาหรือถมกุโบร์ให้สูงขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้ ฝังศพของพี่น้องมุสลิม ได้ต่อไป นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากนั้นก็คือเรื่องของที่ดินวะกัฟ นะครับว่า เมื่อเรามีที่ดินวะกัฟให้แก่มัสยิดนั้นก็ถือว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่บรรพชนของเรา นะครับได้เสียสละ มอบให้ แก่รุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อจะได้ใช้งาน ในทางศาสนาตลอดไป ทีนี้เมื่อเราได้ที่ดินวะกัฟมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติทำอย่างหนึ่งก็คือ การที่จะต้องไปรับโอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิดเสีย ให้เรียบร้อย นะครับซึ่งการโอนที่ดิน ให้มาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิดนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ท่านสามารถที่จะ ติดต่อประสานงานกับทางคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร เพื่อขอ ข้อมูลนะครับแล้วก็แบบฟอร์มต่างๆในการที่จะกรอกและก็ไปยื่นเสนอต่อทางราชการนะครับว่าจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร อำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทาง รัฐบาลนะครับหรือหน่วยงานของรัฐ ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนั้น ได้มีการ ลดหย่อนในเรื่องของค่าธรรมเนียมการหักโอน ที่ดินเพื่อให้มาเป็นชื่อของมัสยิด ก็คือมีที่ดินอยู่ห้าประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าหากว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นที่ตั้งของมัสยิด มีเนื้อที่ไม่เกินห้าสิบไร่ ก็จะได้รับการลดหย่อน ค่าธรรมเนียมจากปกติ ให้เหลือแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งล้านเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมแค่เพียง หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับถ้าหากราคาประเมินที่ดินหนึ่งล้านบาท เราก็เสียแค่เพียงหนึ่งร้อยบาท นั่นก็คือแปลงที่หนึ่ง แปลงต่อมาก็คือ ที่ดินที่เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียน ของมัสยิด นะครับโรงเรียนสอนศาสนาของมัสยิดก็ได้รับการลดหย่อนในอัตราเดียวกัน แปลงที่สามนั่นก็คือที่ดินที่เป็น ก่อตั้งศูนย์จริยธรรมประจำมัสยิด นะครับก็ได้รับการลดหย่อน แปลงที่สี่นั่นก็คือ สุสานหรือกุโบ นะครับที่เราใช้ฝังศพ ก็ได้รับการลดหย่อน ในอัตราเดียวกัน นะครับและอีกแปลงหนึ่งนั่นก็คือ ที่ดินที่เป็นสถานที่ก่อตั้งบาลาย นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเรามี บาลายก็คือโรงเรียนนอกชายคามัสยิด นะครับเป็นบาลายอีกหลังหนึ่ง นะครับที่ หรืออยู่ในชายคาของมัสยิด แต่เราไม่ได้เรียกว่าเป็นโรงเรียน นะครับเพราะว่าเป็น สถานที่ที่ใช้สอน อัลกุรอานหรือสอนกิตาบ สอนให้คนได้เรียนรู้ในเรื่องฟัรดูอีนนะครับในสมัยก่อนเรียกว่าบาลายทางใต้ก็ยัง มีอยู่ เพราะฉะนั้นที่ดินทั้งห้าประเภทเนี่ยก็ได้รับการลดหย่อน นะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมการหักโอนให้มาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิด อันนี้ก็ต้องเป็น ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานของรัฐนะครับหรือรัฐบาลที่ได้เห็นความสำคัญ ในเรื่องนี้แล้วก็ลดให้จนกระทั่ง ล้านหนึ่งเนี่ยเหลือแค่เพียงหนึ่งร้อยบาท นะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบดำเนินการนะครับเพราะว่าที่ดินเมื่อได้มาเป็นชื่อของมัสยิดแล้ว ก็จะจำหน่ายจ่ายโอนไปไหนไม่ได้ ก็จะเป็นของมัสยิด เป็นของอัลลอฮ์ตลอดไป เพราะว่าการวะกัฟของผู้วะกัฟนั้นเขาก็เจตนาที่จะให้มัสยิดได้ใช้ประโยชน์และพี่น้องมุสลิมก็ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนจาก ประสบการณ์ที่ได้ ได้ เรียนมานะครับก็คือเรื่อง ของชาวตุรกี เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินวะกัฟ ชาวตุรกีเนี่ยในยุคที่เขา มีการอพยพไปอยู่ในยุโรปนะครับ พวกเขาได้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในหลายประเทศในประเทศยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษก็ตาม เมื่อชาวตุรกีไปอยู่นอก ประเทศของตน เขาก็ไปรวมตัวจับกลุ่มกัน แล้วก็สร้างมัสยิดขึ้น ซึ่งมัสยิดนั้นก็เป็นสถานที่ทำอิบาดะห์ ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าเรามีมัสยิดไว้เพื่อการทำอิบาดะห์ สิ่งที่สองที่เขาสร้างนั่นก็คือโรงเรียน เพื่อใช้เป็นสถานที่ ให้ความรู้แก่เยาวชน นะครับในการที่เขาจะเติบโตขึ้นมาแล้วก็ใช้มัสยิด เป็นสถานที่ทำอิบาดะห์ แต่อย่างที่สามเนี่ยนะครับก็คือ เขาสร้างตลาด หรืออาจจะเป็นอาคารพาณิชย์ เพื่อใช้ทำการค้า ที่สร้างตรงนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้มีรายได้ และก็นำมาทำนุบำรุงดูแลทั้งโรงเรียนทั้งมัสยิดนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของ รายได้ แหล่งที่มา ที่จะมาอุดหนุนดูแลกิจการของมัสยิดและกิจการของโรงเรียน ถ้าเรามีแหล่งรายได้ที่แน่นอน นะครับมีตลาด มีอาคารพาณิชย์หรือมีอาคารให้เช่า นะครับ มีค่าเช่ามาทำนุบำรุงดูแลโรงเรียนทำนุบำรุงดูแลมัสยิดเป็นประจำทุกเดือนทุกเดือน นะครับเราก็จะ บริหารมัสยิดได้อย่างมีประสิทธิภาพบริหารโรงเรียนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับแม้ว่าจะเกิด ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาด เมื่อสองปีที่แล้ว การดำเนินงานของมัสยิดการดำเนินงานของโรงเรียนถ้าเรามีแหล่งรายได้ที่แน่นอนก็จะไม่สะดุด นะครับก็คือยังคงมีรายได้อยู่แม้ว่าจะกระทบกระเทือนบ้าง นะครับจากการที่ เศรษฐกิจในช่วงนั้นอาจจะซบเซาลง รายได้อาจจะลดน้อยลงแต่เราก็ยังมีแหล่งรายได้ที่ว่า มันมีความมั่นคงพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า คณะกรรมการ อิสลามประจำมัสยิดทุกมัสยิดนะครับก็ควรจะได้มาพิจารณา นะครับร่วมกันปรึกษาหารือกันว่า เรามีที่ดินวะกัฟแปลงใดบ้าง ซึ่งมันมีทำเลที่มีความเหมาะสม นะครับเป็นอยู่ในทำเลที่ดีเราจะสร้างรายได้เพื่อนำมาทำนุบำรุงดูแลมัสยิดและก็โรงเรียนของเราเนี่ย นะครับเราจะสร้างอะไรกัน จะสร้างเป็น ตลาดเพื่อให้คนมาเช่า ค้าขายกัน นะครับหรือจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์หรือจะสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ นะครับเพื่อให้คนมาได้เช่าพักอาศัยแล้วก็เก็บค่าเช่า มันก็อยู่ในวิสัยที่ทางคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดจะทำได้ นะครับก็อยากจะวิงวอนขอให้ กรรมการอิสลามประจำมัสยิดทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ตามก็ควรที่จะได้พิจารณาแล้วก็นำเอาที่ดินวะกัฟ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามเจตนารมณ์ของผู้ที่วะกัฟเอาไว้ เราจะเห็นได้ว่าในหลายๆประเทศเนี่ยเขามีกระทรวงที่เรียกว่า กระทรวงเอากอฟ นะครับกระทรวงสาธารณสมบัติ ก็หมายถึงถ้ามีการวะกัฟที่ดินหรืออาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ กระทรวงเขาก็จะเข้าไปดูแลไปรับผิดชอบเข้าไปบริหารงาน อย่างในประเทศอียิปต์ เรารู้จักมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว ที่ได้เปิดทำการสอน ทรัพย์สินหรือทรัพย์วะกัฟของมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนั้น มีมากมายมหาศาล นะครับที่ก่อให้เกิดรายได้ และก็สามารถสร้างขยายมหาวิทยาลัย อัลอัซฮัร ให้รองรับนักศึกษาได้เป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียน นะครับจากต่างประเทศเช่นในประเทศไทย เราก็ได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ซึ่งจะมอบให้ทั้ง ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอาหาร นะครับตำราเรียน จนกว่าจะจบการศึกษา ในระดับปริญญาตรี นะครับอันนี้ก็ถือว่า ทรัพย์วะกัฟได้เข้ามามีบทบาทมาทำหน้าที่ ทางการศึกษา ไม่ใช่แต่เพียงในประเทศของเขาเท่านั้น ก็ยัง ได้ออกมาสู่ ต่างประเทศเพื่อแผ่ไปถึงพี่น้องมุสลิมจากทั่วโลก นะครับนี่คือการบริหารจัดการทรัพย์วะกัฟที่มีคุณภาพ และมีอีกแหล่งหนึ่งซึ่ง อยู่ในประเทศของซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็คือ อาจจะอยู่ในรูปของมูลนิธิอัลรอยีฮี ซึ่งมี กิจการทางด้านธนาคารอิสลาม ที่ มีทรัพยากรมีรายได้อันมหาศาล นะครับเจ้าของเนี่ย ได้วะกัฟ ต้นอินทผลัมนะครับหรือสวนอินทผลัม จำนวนหนึ่งล้านต้น นะครับโดยที่มีเป้าหมายชัดเจนว่า อินทผลัมในสวนของเขา จะต้องถูก ส่งไป ให้กับพี่น้องมุสลิมทั่วโลกได้ละศีลอด โดยใช้ผลอินทผลัมจากสวนของเขาที่เขาได้วะกัฟเอาไว้ และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเงินที่ให้การช่วยเหลือแก่ นักเรียนนักศึกษา นะครับอีกเป็นจำนวนมาก หรือแม้แต่โครงการการกุศลต่างๆนะครับที่ได้ รับทุนสนับสนุนจาก มูลนิธิอัลรอยีฮีนี่ก็มีอีกมากมาย นะครับนั่นก็เป็นผลมาจากการบริหารจัดการทรัพย์วะกัฟอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะวิงวอนก็คือว่าให้พี่น้อง ของเรานะครับได้ร่วมมือกัน ดูแลในส่วนตรงนี้ด้วย นะครับว่าถ้าเรามีที่ดิน ที่มีศักยภาพมีทำเลที่ดีที่จะสร้าง ประโยชน์ ให้งอกเงยขึ้นและนำมาทำนุบำรุงดูแล มัสยิดและโรงเรียนนี่ก็ควรที่จะได้นำมาบริหารจัดการนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคม ทุกมัสยิดนะครับจะต้องส่ง รายงานบัญชีทรัพย์สินของมัสยิด ให้แก่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร นะครับเพราะว่าอันนี้ถูกระบุไว้ ในพระราชบัญญัติการบริหาร องค์กรศาสนาอิสลามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับว่า ทุกมัสยิดต้องส่งรายงานบัญชีทรัพย์สินของมัสยิด นะครับไปให้แก่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานคร ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม และหลังจากนั้นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะต้อง ส่งรายงานนี้ไปให้แก่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ส่วนดีของการส่งรายงานตัวนี้นะครับก็คือจะทำให้เราได้ สร้าง หลักฐานเอาไว้แม้ว่าเราจะยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย เช่นในเรื่องที่ดินวะกัฟของมัสยิด นะครับเราก็อาจจะส่ง บัญชีทรัพย์สินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน ที่มีผู้วะกัฟให้แต่เรายังไม่ได้โอนไปเป็นชื่อของมัสยิดนะครับเราก็อาจจะลงไปใน รายละเอียด นะครับตรงนั้นว่าที่ดินแปลงนี้ได้โอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของมัสยิดแล้วแปลงนั้นมีผู้วะกัฟให้กับมัสยิดแต่ยังไม่ได้โอน นะครับหรือว่ากำลังดำเนินการที่จะโอนมาเป็นชื่อของมัสยิด ตรงนี้มันก็จะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง นะครับให้แก่ทางมัสยิด ในเรื่องของที่ดินวะกัฟนะครับ ครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขอเปิดงานรวมน้ำใจ สู่ มัสยิดม่านาฟิอุ้ลอิสลามคลองกระจะ ในคืนนี้เราวิงวอนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดให้การจัดงานครั้งนี้ บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่คณะกรรมการได้จัดเอาไว้นั่นก็คือการ หารายได้เพื่อถมกุโบร์ นะครับเราไปมีส่วนร่วมในการถมกุโบร์ก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมในการทำซอดะกอฮ์ญาริยะห์ นะครับซอดะกอฮ์ญาริยะห์นั่นก็คือการวะกัฟ นะครับส่วนหนึ่งจากทรัพย์สินของเรา ไปเป็นสาธารณประโยชน์ ซึ่งผลบุญของการวะกัฟนี้ก็จะยังไหลเข้าบัญชีความดีของเราตลอดแม้เราจะเสียชีวิตไปแล้ว และวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อนำรายได้นั้นไปใช้ในกิจการของมัสยิด และขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ ให้เกียรติเสียสละเวลา และทรัพย์สินมาร่วมกัน บริจาคเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวให้แก่ ทางมัสยิดมานามานาฟิอุลอิสลามคลองกระจะในคืนนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับที่จบลงไปนะครับเป็นการกล่าวเปิดพิธีนะครับโดยท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับ
ยะซากัลลอฮ์
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญอาจารย์ไฟซอนลีวันนะครับ ได้มอบกระเช้าที่ระลึกนะครับให้กับท่านประธานในพิธีด้วยนะครับ นิดนึงนะครับอาจารย์ ไว้ครับ ไว้ครับอาจารย์ ขอเชิญนะฮะอาจารย์อาจารย์ไฟซ้อนด้วยนะครับ นะครับท่านอาจารย์อรุณนะครับได้ให้โอวาทนะครับสองเรื่องหลักๆนะครับที่นะผมได้จับความไว้ได้นะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการโอนที่ดินนะครับวะกัฟนะให้เป็นของมัสยิดถูกต้องนะครับนะฮะเรื่องที่สองคือการพัฒนาที่ดินวะกัฟนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับมัสยิดในการดูแลนะครับนะในกิจกรรมต่างๆของมัสยิดนะครับนี่เป็นภาพของความประทับใจนะฮะ ที่ท่าน อาจารย์อรุณนะครับนะให้เกียรติมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับ และ ไม่ได้ จบเพียงแค่นี้นะครับท่านอาจารย์อรุณนะครับได้ ยังมอบเงินนะครับสนับสนุนนะครับจากกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับนะให้กับมัสยิดมะนาฟุลอิสลามนะครับนะ ในการที่จะมีส่วนร่วมในการถม กูโบนะครับของมัสยิดด้วยนะฮะ นะท่านอาจารย์ อรุณบุญชมนะครับได้มอบนะเงินส่วนหนึ่งนะครับนะของ กรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับนะ ก็นี่เป็นภาพความประทับใจนะฮะนะของมัสยิดมะนาฟุลอิสลามนะครับที่นะได้ให้เกียรติมายัง มัสยิดของเรานะฮะนะซึ่งไม่บ่อยนักนะครับนะที่อาจารย์อรุณนะครับจะเดินทางมานะให้เกียรติเป็นการเปิดงานนะครับต่างๆนะฮะนะนี่ขอ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ก่อน ได้เวลาได้ได้เวลาแล้วมึง กี่โมงแล้วมึง ได้เวลาอาจารย์แล้วไหม
ขอเชิญนะฮะถ่ายรูปร่วมกันนะครับท่านอิหมัมนะฮะ แล้วก็ประธานจัดงานนะครับ
สตังค์ที่เราให้เมื่อกี้
ขอถ่ายรูปรวมนะฮะถ่ายรูปรวม หน้าเวทีเลยก็ได้ฮะ หน้าเวทีเลยก็ได้ครับ ขอ นะครับซึ่ง เก็บภาพความประทับใจแห่งนี้ไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับมัสยิดมะนาฟุลอิสลามนะครับได้ นะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อรุณนะครับนะ ท่านไปถึงประธานกรรมการนะครับอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะฮะ นะขอเชิญด้านหน้าเลยนะครับ นะท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของมัสยิดนะครับ รวมถึงคณะกรรมการมัสยิดมะนาฟุลอิสลามนะครับนะขอถ่ายรูปร่วมกันนะฮะ เชิญเลยนะฮะเชิญเลยนะครับ เชิญอาจารย์สบายด้วยนะครับเชิญ อาจารย์มุตตฟาคองศรีกุลด้วยนะครับ นะเชิญนะฮะ นี่เป็นภาพที่ระลึกและเป็นภาพแห่งความทรง ความทรงจำนะฮะครั้งหนึ่งนะครับ เชิญเลยครับ เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญอาจารย์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ นะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับนะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็ล้วนเป็นนะผู้มีส่วนร่วมในการบูรณะศาสนาทั้งนั้นทั้งสิ้นเลยนะครับนะฮะ นะท่านอิหมัมท่านคอเตบนะครับนะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะเอ่อ นะครับ อันนี้นะฮะ นะ นั้นในการ ให้โอวาทของท่าน อาจารย์อรุณบุญชมนะครับนะได้พูดถึงเรื่องของนะการ บูรณะนะฮะการพัฒนาในเรื่องของที่ดินวากัฟนะครับนะบางมัสยิดเนี่ยมีที่ดินวากัฟเป็นร้อยๆไร่นะครับนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ นะก็บางทีก็ปล่อยให้เช่า นะครับ นะบางปีก็ให้บ้างบางปีก็ไม่ได้ให้เลย นะครับนะแต่ ด้วยกับวิสัยทัศน์นะครับของท่านอาจารย์อรุณนะครับนะก็จะ บอกเลยนะครับกับคณะกรรมการมัสยิดนาฟุลอิสลามนะครับต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ต่อไปนี้ที่ดินวากัฟต่างๆนะครับที่มัสยิดครอบครองอยู่นะครับต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเงินให้ได้ นะครับนะเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินตรงนั้นนะฮะ เอาไปใช้ในเรื่องของการบูรณะในเรื่องของโรงเรียนต่างๆนะครับไม่ได้เอาไปขายนะฮะ นะเอาไป สร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นนะอพาร์ตเมนต์นะครับนะสร้าง โน่นนั่นนี่นะครับเพื่อจะได้รายได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ในหลายๆสาม สามปีที่ผ่านมานะครับโควิดเนี่ยชัดเจนเลยนะครับทุกมัสยิดเนี่ยมีผลกระทบและทุกสถาบันทุกโรงเรียนนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้นะฮะ บางที่เนี่ย ครูเนี่ยถูกตัดเงินเดือนนะครับ สองปีที่ผ่านมาครูไม่ได้เงินเดือนเลยนะครับบางที่ นะครับบางที่ก็ต้องหยุดกิจการไปเลยหรือบางที่เนี่ยก็จะให้เงินเดือนเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นหากเรามีรายได้นะครับที่มันมั่นคงแล้วนะครับนะอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินกิจการต่างๆนะครับนะให้ สะดวกลุล่วงไปได้นะครับ